หนุ่มคนนี้ตั้มวราวุฒิไม่รู้ว่าต้องพักหรือเปล่า
ทำไมคะอะไรเกิดขึ้น
คือเขาออกมาบอกประกาศกร้าวเลยว่าอยากจะไปเยือนบาร์โฮสสักครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว
ครั้งแรกก็พลาดไปละครั้งที่สองก็ไม่ได้ไป
คือต้นหอมจีต้นหอมเขารับแล้วเหรอ
ฮิตเนาะ
นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รับหรือเปล่าถึงพลาดโอกาสนี้ไปคุณผู้ชมค่ะนี่ล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มตั้มกับสาวซานิก็เลยรีบไปถามเลยว่าจะได้เห็นไปยืนที่บาร์โฮสกับเขาบ้างไหม
เขารับแล้วเหรอ เออ ค่ะ เออ
หลังจากที่คุณซีซีวัตรคุณบอยพิษณุรวมไปถึงคุณณัฐเทพก็ได้ไปมาแล้ว
อ่า
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมค่ะรอบที่พี่ซีซีวัตรมาเนี่ยหนุ่มตั้มเองเขาก็ตั้งใจจะมาเหมือนกันนะวันนั้นน่ะแต่ด้านไปติดร้องเพลงอีกโฮสหนึ่งว่ะซาน
อ้าวเสน่ห์
อืม
พอมารอบที่สองล่าสุดก็ด้านไม่ว่างอีกแหมพอหนุ่มงานชุกซึ่งถามว่ากลัวไหมเพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยเขาฟันดื่มเป็นร้อย200ดื่ม
แรง
เออ
งานนี้หนุ่มตั้มบอกกับนักข่าวของเราเลยว่าจบคอนเสิร์ตเนี้ยเจอเลยตอนนี้กำลังฟอร์มทีมกันอยู่อยากรู้ไหมคะว่าทีมเขาเนี่ยมีใครบ้างนี่เลยคุณผู้ชมทีมเขาคนแรกพี่เต๋าสมชาย
ค่ะ ว้าว
ตั้มวราวุฒินุกธนดลและปิดท้ายที่ซานิ
เออ
ซานิจะมาทำไม
อันนี้ไปจอยเหรอ
ชีมารับหน้าที่เป็นนักร้อง entertain แขกยังไงล่ะคะซึ่งถ้าไปครั้งนี้บอกเลยว่าจะไม่ทำให้เสียหน้าและการันตีอยู่ที่150ดื่มจวดๆไปเลยจ้า
อ๋อ ค่ะ โอ้ โห
บอยร้อย
บอยร้อยดื่ม
บอยร้อยดื่ม
ส่วนตั้มร้อยไหมค่ะส่วนตั้มร้อยไหมค่ะ
อ่ะ ก็ต้องดูอย่างพี่ คนแรกพี่ซีไปเนี่ยพี่เอมมี่ก็สู้แต่เขาก็มีหลักฐานนะคนซื้ออะแต่พี่บอยอะ ยังไม่รู้เลยนะใครซื้อหน้าม้าจ้างมาหรือเปล่า ดูหน่อยอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่เชื่อนะต้องดู
อืม
นี่จ้ะ ร้อยดื่มนะจ๊ะ นี่
ใครล่ะหน้าคนซื้อหน้าผู้ซื้ออะตาบอยจ้างมาหรือเปล่า
ยายหอมซื้อเองหรือเปล่า
นี่หอมซื้อเองกลัวเพื่อนอายมีแผนเดี๋ยวรอหลังจบคอนเสิร์ตก่อนพี่เต่าชวนอยู่
ของพี่นี้เหรอคะอุ๊ยจะไปแย่งแขกกันหรือเปล่าจะไปแย่งลูกค้ากันหรือเปล่า
พี่ไปร้องเพลงไง
เดี๋ยวพี่ไปร้องเพลง
Okay.
ละรอเลย
เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเป็นตุเป็นตะแล้วนะคะแต่พี่ต้นหอมเขาบอกนะว่าอย่างตั้มไปเนี่ยได้ไปแค่2ตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรคะ
เท่านั้น คนรับรถกับคนสับหลังจ้ะ
เออ
ตาอันเลยจ้ะให้แค่นั้นเลยพี่ต้นหอมว่า
เออ ค่ะ
แหมเอาไม่แน่นะเผื่อเขาชอบแบบของแบบมีสีสัน
อืม อา
อาจจะ 300ดื่ม400ดื่มตั้มอาจจะเหมาหมด
ก็เป็นได
เออ
ก็ได้
้
ซึ่งแน่นอนนาตาชาก็ต้องไป
โอ้ย
เออ
เอาอีกแล้วไปบ่อยนะเรา
บันเทิงไทยรัฐ บันเทิงไทยรัฐเอ็กซ์ต้นหอมเออ
เออไม่ก่อน